มีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ขอเข้ามานะครับว่ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันหาย คือพูดง่ายๆคือหาไม่เจอนะครับ พี่ช่วยสอนวิธีการต่อตรงให้หน่อย ผมจะไปปั๊มกุญแจใหม่นะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้เนี่ยมาแบ่งปันความรู้วิธีการต่อตรง รถนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้กับทุกๆคนนะครับ คลิปนี้มาสอนเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ คนที่ต้องนำไปใช้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้สอนเพื่อให้เป็นลักรถใครแต่อย่างใดนะครับ อุปกรณ์ในที่นี้เราจะใช้เป็นสายไฟก็ได้นะครับ จะใช้เป็นเส้นลวดก็ได้ ซึ่งผมหาง่ายสุดคือเส้นลวดเลยเนาะ เป็นลวดที่เราใช้มัดทั่วไปนะครับ ให้เราทำการนะครับล้วงนะครับ เอามือล้วงเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อดึงมุดกุญแจน่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันจะเหมือนตัวเนี้ยฮะ ตัวถอดนะครับ อ่า เห็นไหมทุกคน คือชุดนี้ ชุดนี้นะครับ ให้เราดึงออกมานะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับด้านล่างจะมีอยู่สองรู ด้านบนจะมีอยู่สองรู ล่างคือตัวนี้นะครับ สายนี้เนี่ยจะเป็นสายสีแดง สายนี้จะเป็นสายสีดำ วิธีการต่อง่ายๆเลย ให้เราต่อสีแดงกับสีดำ โอเค มาต่อกันดูเลย ก็ง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไป แค่นี้ อ่าปั๊มติ๊กของเราก็จะทำงานนะครับ โอเคนะครับ ผมถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้กุญแจแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามือสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันติดไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน กรณีที่เราสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ แล้วเราจะทำการดับรถเนี่ย ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เราทำการดึงสายออกแค่นี้เอง เดี๋ยวรถมันก็จะดับนะครับ และนี่ก็คือวิธีการต่อตรงนะครับ กรณีที่เราหากุญแจรถไม่เจอนะครับ อบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ทำให้ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ หรือว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สอนให้เพื่อเป็นลักรถหรือว่าไปขโมยแต่อย่างใดนะครับ